เอาครับมาครับ เกมแก้ของพี่คาราบาวนะครับเสกสรรให้แก้นะครับเอาเจ้าคอปบางพีเป็นตัวยกนะครับตอนนี้ครับ
ผมก็ยังปรับสภาพแสงยังบ่ได้อยู่ตัวนี้ ก็เพิ่งซ้อมมือแรก
เกมที่2นะครับ
นี่ป้านี่เอาเบียร์กัน
โอ้โหเสิร์ฟไล่ยังอยู่ครับ
ไปเนาะไปมือว่า
ไหวไหมพี่คาราบาวเอา
โอ้ มันหลดใต้คอยธรรมชาติ
เกมที่8แต้มนะครับ FC ครับแต้มล็อกนะครับนานเหมือนกันนะครับแต้มล็อก8แต้มนี่
ห่างไง
ไม่ใช่แต้มไหลนะครับมาแล้วครับขาขวาครับ ข้ามหัวนะครับเสกสรรโดนเข่าพี่คาราบาวลากเล่น ยังไงครับหัวหยอดลงมาหน้านี้นี่แหละ เสกสรรหยอดไหมตีลงไปโดนเกี่ยวอีกยันคืนถูกไหมเอาล้นมา ครอบอยู่ไหม ยังไงครับไม่ฟาวครับ ได้แต้มครับ พี่เล็กคาราบาวนะครับกับเจ้าคอปบางพีได้แต้มครับ
มันก็ดีนะ
1-0
นี่แหละคนรู้ว่าข่อยไปมันนกสายธรรมชาติที่แล้วจะเปิดมาจะเปิดดีแล้วเลยก็ได้เปิด
มาครับขาซ้ายครับ
ไปก็เปิดใหญ่
โอ้ยตีเฉียงลูกนี้ตีดีครับ
หัวมันแผ่เขาเลย
โอ้โห
มีไหม
เจ้าครับไผ่
วันอาทิตย์จีบให้เก่ง เก่งสมหมายหรือว่า ใจสมหมาย นะครับมีจีบให้
อยู่น้ำขันเขาเตะเขาเคยเขาไอ้เจ้าเตะกินกันบ่ล่ะ โอ้ยเก่งมันกับสั้นแดกหาย
ญาติ
เปิดหัวครับ
ยกคนละเวท
โอ้ยเขาก็หายกันเนอะแต่ว่ามันเตะ ย่าน
แกะลูกนี้ครับ แกะซ้ายดีครับเสกสรรครับ
แม่ข้ามกับสมหมายแม่ข้ามกับเก่งเขาจะจีบให้
เสกสรรให้แก้นะครับ
ฝั่งนู้นก็ตัวยกก็มีเก่งไม้มาขามแล้วก็มี
เป็นคอปบางพีนะครับ ตัวยกนะครับพี่เล็กคาราบาวครับ
เอานี่ไอ้ใจไอ้ล้อเก่งไม้ล้อข้ามสองเลยคนนี้ข้ามคนเดียว
เปิดหัว ถอยเข้าไป
แก้ไปจากกัน
กี่แค่คาราบาวลูกตรงตัวทำไม่ได้นะมันต้องออกข้างๆนะแกปาดนะครับผม ดูครับดูครับออกไหมหรือดี
โอ้ยผ่านยังไง
โอ้โหลูกข้ามหัวคนสูงๆไม่เอานะครับ ว่าพี่เล็กคาราบาวแปลกเนาะตัวสูงๆครับมันก็เสิร์ฟงี้ไม่ข้ามครับ
เอาเงี้ยไม้มาแหลก ไปเงี้ยไม้เออจับต้นไม้แล้วไป แล้วเจ๊อยู่ต้นไม้เก่ง
ฝั่งนี้เสกสรรข้ามแต่หัวแปรครับฝั่งนู้นข้ามฟรีนะครับ สำหรับพี่เล็กคาราบาวข้ามฟรีนะครับเจ้าคอปยกล้นลูกสองครับ แต่เสิร์ฟได้หมดทุกคนนะ
ขาดใจอ้วนเลย
FC ครับ
เอาบ่ ที่ไปเตะสนามเขาเลย
เฮ้ยมีหอดสั่งตัดผมมาอยู่นี่ปะ
ใจอ้วนก็ไปใจอ้วนก็เอง
ไปก็เสียง ย้อนประกอบแล้ว
โอ้ยหยอดไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
พอไปเล่นไฮโลแล้ว
ขึ้นมาเป็น2-3ครับสกอร์ครับ ทูที่ขาขวาครับเสกข้ามหัวครับ เสกข้ามเฉพาะหัวนะครับ หัวกับแปรนะครับ พี่เล็กคาราบาวครับ ข้ามฟรีครับถุงเท้าดำตรงสูงครับ นี่ข้ามฟรีครับ เจ้าคอปยกล้นได้
มันมีตัวคุ้มหมดดิ แล้วเอ๋มันล่าแล้วมันเมื่อยแล้วมันเบิด
2-3ครับ
แล้วนะ
ทูที่
มาเจียไปก็เด้อ
ไป เดี๋ยวเจอกัน
ว่านี่ไปเจอย่องไงเฮ็ดงาน
โอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้ ลากไม่เข้าก็ตีไม่ได้นะครับลูกหัวนะครับ3 เท่า มันก็บ่ตรงกับของงงของกัน
เดี๋ยวเอาปรับให้
โอ้อยู่ที่ขาบ่
โอเค เอียงเกิน
3 เท่ากันนะครับ ที่อ้อโอ้ได้แต้มครับลูกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ พุทไปกลางเลยครับ4-3ครับ สกอร์ 4 ที่ เสิร์ฟไม่กินเสกครับมี น่าจะใช่นะ น่าจะโอ้ยพี่คาราบาวครับประมาทไปเปล่าเหลี่ยมนี้ครับลูกนี้ครับ งามหน้าเลยแล้วครับ
ตรงแล้วโอเคนี่เนี่ย
แค่ข้ามก็ได้แล้วนะครับ
ไม่ให้มันตะแคงซ้ายขวาพอ
5-3ล้นมาอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้ยล้น
เด้งน้ำบ่
6-3ไปแล้วครับ โอ้เสิร์ฟกินเสิร์ฟกินเลยครับ ว่ะเอาไปเอามาครับ ตอนแรกได้3 แต้มนะครับ เกมก่อนได้4 แต้มนะครับพี่คาราบาวครับ สองเกมรวมกันจะถึง8 แต้มไหมครับ โอ้ยโดนซ้ายครับ หัวหนักหนัก7-8แล้วครับ
เกมเท่าไหร่นะเกม8
เกม8 แต้ม ฝั่งโน้น2 เกมได้7 แต้ม เสิร์ฟไปอีกทีหนึ่ง โอ้ยโยงหลังดีด้วยโอ้ยไปไหนครับหมดแล้วโอ้ได้เฉยแล้วพี่คาราบาวครับลูกนี้ครับ โอ้แย่ไก่ดีครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมเพจป๋าเตี้ยนะครับนกคุ้มนะครับ FC นะครับตะกร้อเลียมใสครับ เรามาดูเสกสรรนะทีมชาติไทยครับต่อให้ฝั่งโน้น2 คนเลยครับ รีบเตะรีบเกมครับเวลาก็จะหมดนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ ข้ามหัวอีกไม่ข้ามไปไหนครับลูกเซฟ พอแล้วครับโอเคครับสรุปแล้วก็เป็นเสกสรรชนะไป2 เกมครับ
แกเลยแกเลยแกเลย ไม่แก้ไม่จ่าย เล็กคาราบาวบอกให้เสกสรรเสิร์ฟซ้าย
เออลืมไป
บอกแก้บ้าเปล่าเขาถนัดซ้าย
แกลืมไปครับ
เอาลูกเสิร์ฟไม่ได้เหรอที่แพ้
รับบ่ได้เลยลูกเสิร์ฟตัดหน้าตัดหลัง
ก่อนเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนเสกนี่เสิร์ฟไม่ดีเนาะ
เอายังไง ฮะ
ก่อนเนาะ
บอ
เสิร์ฟไม่ดีนะบอกก่อนไม่ดีเลย
แมนเมื่อกี้เห็นเสิร์ฟแปรบอปอนนี้ ถึงตั้งไม่ แก้ต่อเลยเหรอ
หมดแล้วนี่
เอาดูต่อครับเกมแก้ปีคาราบาวยังข้องใจครับ ให้เสกสรรเสิร์ฟขาขวาครับคราวนี้
ไปเลยพี่เอา
ลืมไปครับนึกว่าเขาถนัดขวาครับตอนแรกจะให้เขาเสิร์ฟซ้ายครับ โอ้อะไรเนี่ยดีหรือเสียเนี่ย
พี่ล้อ พี่ล้อ เอาไปเลยพี่ไม่เป็นไร ตู้เขาซื้อให้ผม เอาไปกินเลย
ครับพี่คาราบาวนำครับ1-0ครับ <laughs> เสิร์ฟออกเลย พี่คาราบาวเสิร์ฟออกอีกครับ เปิดหัวไว้ครับทันไหมเจ้าคอปครับ เอาแล้วเสิร์ฟขวางอ่ะ
ทำไมเล็กคาราบาวเปิดลูกเสือเสกสรรไม่ได้อะ
เอ๊ะเกมหน้าจะให้เสิร์ฟอะไรครับจะให้เสกสรรเสิร์ฟอะไรครับเนี่ยจะให้เสกสรรเสิร์ฟเข่าหรือเปล่าครับ หรือว่าเสิร์ฟหัว
เอาเลยไม่เป็นไรพี่เอาเลย
1 เท่ากันครับ
รถตู้เขาซื้อให้ผม ขอบคุณครับ หาคนกินด้วยอยู่เบียร์
เอาครับ1 เท่ากันครับ โอ้ยหลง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 เอ้ยเสิร์ฟถึงกันหลงเลยเอามันทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เสกสรรเหรอ
เสิร์ฟกินเสกสรรเลย2 ลูกแล้วครับโอ้โหหลงเลย2-1ครับถูวันมาแล้วขาขวาครับ
อย่างนี้ถนัดขวาหรือซ้ายวะ
<laughs> วางพื้นยังไงครับยันถูกไหมเอาดี เริ่มเหงื่อออกแล้วเกมที่3ครับสำหรับพี่เล็กคาราบาวครับ โอ้โห โอ้โหแตกลูกที่สองแล้วครับลูก
อะไรวะทีมชาติแตก
ขาขวาครับ
แกลูกเสือเล็กคาราบาวฮะ
แกไปยืนมุมโน้นเนี่ย
อะไรเนี่ยทีมชาติแตกลูกเสือแปร ปาเตี้ยแตกได้ไงทีมชาติอ่ะ ฮะ
โอ้โดนเกี่ยวแล้วครับยังไงครับ ได้แต้มหรือไม่ได้โอ้ สบายครับพี่เล็กบอกครับ เป้งวัดศรีว่าไงครับ เสิร์ฟขวาก็ชนะ
เป้งวัดศรีเดียวกับปาเตี้ยเนี่ยเอาไป3 แต้มเลยแปรข้ามฟรีเนี่ย
ใครเอาไปสามแต้ม
ผมเห็นแล้วเป้งเอาไป3 แต้มเป้งวัดศรีเนี่ย
จริงเหรอ คุณไก่แจ้คุณนี่มั่วไปหมดแล้ว
เอา เขากล้าเตะไหมแค่นั้นแหละ เขากล้าเตะไหมผมจะลงให้ปาเตี้ย
ไม่มีเนาะก็ไม่เคยเห็นหน้าไม่เอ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 า
ผมนี่เขามาซ้อมประจำ
บอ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 คุณนั่นพูดมั่วไป
จริงๆถามว่าเขากล้าเตะไหมแค่นั้นแหละ
โอ้โหลูกนี้หยอดดีครับ
ปาเตี้ยต่อ 3 แต้ม
ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ อย่าไปเชื่อนั่นไก่แจ้นะครับนั่นไก่แจ้มีแต่เงาะผมเข้าป่าน้ำเรื่อยเลยครับ
กลัวไป จริงๆ
คุณทหารสุกมาจากมุกดาหารหลอกให้ผมมาเตะ
ทางสุขสู้ใครไม่ได้เลยวันนั้นเสีย1,500วันอาทิตย์เสียอีกยังไม่มีเวทแล้ว
เฮ้ยฝั่งนู้นนำ5-1แล้วนะครับเป็นไปได้แล้วครับ
ลูกเสือไปได้
5-1รับลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับ
แล้วลูกเสือคาราบาวไม่ได้
เฮ้ยยังไงครับเสก โดนเกี่ยวอีกทีหนึ่ง เกี่ยวทุกลูกเลยลูกหัวครับ เอาละครับตีไปลงไหนครับเสกสรรเสิร์ฟไปลงไหนคราวนี้ไม่แตกแล้วครับเสิร์ฟขาขวาครับ พี่เล็กบอกว่ามาให้ไวเลยสับขาขวาครับนี่ยังไงครับ
เอ้าเสือขวาเหรอตาย
โอ้ยโดนเกี่ยวเข่ายังไงครับ
เสือขวา
โอ้ได้แต้มครับ2-5แล้วครับ 2-5 ข้ามหัวอีกทีหนึ่ง โดนเกี่ยวโอ้โห
เสือขวา
โมไนบอกว่าปีหน้าขอเจอป๋าหน่อยนะขอเดียวกับป๋าหน่อยนะ สู้โมไนไม่ได้หรอกปีหน้า ปีหน้าโมไนก็จะผิวกว่าเดิม
เสี่ยโมนี่ โมนายนี่ปาเตี้ยต่อ8 แต้มเตะไหมอันนี้ผมพูดแบบว่าตามเวทนะแปรข้ามฟรีเกม13ขอเกม 13
แปะ บอเกม3บอแพ้แต้มบอ
ทำไมจะไม่เอา
เกมที่หาวอยู่
อ๋อไม่ได้ไลฟ์สดปาเตี้ยอะไร
วบโอ้โห ป่าตรงนี้
เดี๋ยวกินปลาแป้ไปเสีย1,500โมนายอ่ะเนี่ยมาเดียวสนามเนี่ยกินปลาแป้ไป1,500
เอาครับ ยังงงอยู่ครับฝั่งโน้นครับแต่ลูกเมื่อกี้ดีนะครับ ดีเนี่ย มาถึงก็เถอะ3-5เอาใหม่ครับพี่คาราบาวครับ <laughs> 5-3ครับ ตีใส่เน็ตเลยครับ5-3ครับสกอร์ 5 ที่ โอ้6แล้วเหรอ ตกลง6หรือ5เนี่ย6เหรอเพราะผมจะไม่ขานแต้มเบอร์จังเลย3-6ครับโทษทีครับ
6-3
ที่6โอ้โห เอาไม่แน่นะครับคราวนี้ถ้าไล่ขึ้นมาเป็น4แล้วไม่แน่นะ4-6แล้ว4 6
<laughs>
ยันอีกแล้ว
ลูกแบบนี้ไม่ใครรับได้เลยนะ
มันงงไงมันงงไงหน้าเน็ตเนาะ
ทำไมวะ
แล้วเข้าอยู่ใกล้ไงมันก็ ดอนมาหลังเร็วไง6-4ครับ 6-4 มาครับ เสกสรร โอ้โห
ว่าขาขวานั่นเขาขาซ้ายเลยลูกเสิร์ฟ
โอ้โหป่าดีครับ
ซ้ายขวาเท่ากันนะ ลูกเสิร์ฟ
พอๆกันล่ะแต่ว่ามันขาดน้ำหนักก็คือขาดความเร็วความแห้งก็คือ เป้งวัดศรีว่าไงไงจ้านี่ผมเห็นปลาเตี้ยมาเตะกิ่งแก้วอยู่เรื่อยครับ
กล้าเดียวไหมปาเตี้ย
คนเรื่อย
ที่ผมบอกว่าปาเตี้ยต่อยกี่แต้มนะ
ไอ้
ที่ผมบอกว่าผม
ไม่ รู้
เขาไม่กล้าเตะเชื่อดิผมรู้เวท
ครับ 6-4ครับ
เขาผมรู้เวทเขา
เอามาหาถามเขาเจ้า
เวท ไม่กล้าผ่านลมแดงเลยเดียวอ่ะ
มั่วมั่วมั่วไอ้แจ้เอามั่ว
ไม่กล้าเดียวลมแดงจริงๆเขามาสาทรบ่อยช่วงโควิดอ่ะเขามาซ้อมนี่บ่อย
ไปหาท้าเขามั่ว เขาเตะจริงกันสู้เขาไม่ได้หรอก เป้งวัดศรีบางพีบางฉลง ครับเปิดหัว ปาดมาขาขวาครับ เสียงอะไรวะเรือ
เรือ
ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เพจป๋าเตี้ยนกคุ้มนะครับ นำ FC มาชมเกมต่อไปจะเป็นนิกบางมดนะครับเจอกับเสกสรรนะครับเดี๋ยวชมต่อเลยนะครับผม ฝั่งนิก3 คนนะครับฝั่งนิกนะครับฝั่งนิกบางมด3 คนเสกสรร2 คนนะครับ น่าจะเป็นเกมสุดท้ายครับ โอ้โหเสิร์ฟขวาได้นี่ ป๊อดตัว เสิร์ฟข้างไม่ถนัดนะเนี่ย ดูแต้มก่อนนะครับ5-6แล้วครับ 5-6 เสิร์ฟอีกทีหนึ่งไกลแล้วครับขาขวาแล้วครับขาขวาแล้วครับปาดออกเลยครับ โอ้ยประมาณ2 วาครับลูกปาดลูกนี้ครับ
ฮะ
ปาดออกประมาณ2 วา
ขาแกยาวเกินไง
มันหดขาไม่ทันนะ แกต้องเอาลำๆยกลำๆมาทางนี้พี่คาราบาวแกปาดได้ ถ้าเข้ามาใกล้ตัวมันหลบไม่ทันนะครับ6 เท่ากันนะครับ 6 อ้อ โดนเกี่ยวซ้ายอยู่ไหมหลังเท้าแปรข้ามไปก่อนครับข้ามอย่างอื่นไม่ได้ครับข้ามได้แต่แปรกับหัวครับเสกสรรนะครับล้นไหมโอ้โหลูกนี้ยกพอดีครับ สูสีครับ โจโจ้ว่าไง โจโจ้โจโจ้ผมเดี่ยวกับป้าเตี้ยได้ไหมครับ โจโจ้ถามนะครับ ตอนนี้เดินยังไม่ไหวเลยครับอย่ามาถามเตะเลยครับ แมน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 6 เท่าละ6 เท่าละ
เกมเท่าไหร่เนี่ย
6-6ครับ 6 อ๋อเกม8 แต้ม
แพ้เลยแต่ไม่ข้าม
เอา6 เท่ากันครับ
6 เท่า
โอ้เสิร์ฟดีนะเนี่ย ขาขวา
คาราบาว
โอ้ยพี่คาราบาวปาดไม่ข้ามเองครับ
แพ้เลยเชื่อดิ
ปาดออกลูกนั้นประมาณ2 วา
ใจไม่ดี
ปาดมาทางนี้ไม่ข้ามเลย
ใจไม่ดี
ลูกเดียวเกมนะครับ
รู้ไหมตะกร้อใจไม่ดี
one more เกมเสกสรรนะครับ
โอ้ไม่เกมเรียกคาราบาวบอกไม่เกมนะครับ เรียกคาราบาวบอกไม่เกมนะครับเอาลูกเดียวนะครับ
เกมไม่เกมครับ
โอเกมไม่เกม
โดนซ้ายโอ้ยลูกนี้
ไม่อยู่นะครับ
ฉีกตัวมารับแล้วครับแต่ตะกร้อไม่มาทางขวาครับ
ถามว่าแปด
ตะกร้อ ปาดมาตรงๆครับ
ฝั่งนี้เสิร์ฟเองข้ามดีข้ามดีตามนี้ก่อน
6-7ครับ ไม่แน่นะครับเกมที่8แต้มนะครับตีลงไหมหัวลูกนี้ครับดูก่อนครับ ไม่ลงแล้วเอาแล้วแต้มแล้วสกอร์แล้วพี่คาราบาวล้นเยอะ
ยกล้นครับ
โอ้โห ลูกนี้ตีใส่
โดด
ตัวพี่คาราบาวเลยครับ
บอกว่าโดด
ดีนะไม่ออกครับว่าจะตีให้โดนตัวพี่คาราบาวหลบครับแต่ลูกมันลงครับลูกเมื่อกี้ครับ ถ้าออกนี่เสียดายแย่เลยนะ
โดดแกโดดถึงนะเพราะว่าขาแกยาวถึงไหม
แมน ก็น่าจะถึงแต่แกโดดไม่เป็นนี่
แกโดดออกแกไม่เป็น
แกโดดล้ำไม่เป็น
ได้ แกไม่เป็นนะ ใช่ใช่
เอาลูกเดียวเกมครับ
ครับเล็กคาราบาวบอกให้เก่งก่อน
7-6ครับ 7-6 เกมที่8แต้มนะครับ one more game โอ้ยปาดดีครับลูกนี้ครับ ยังเปิดดีครับพี่คาราบาวครับไม่แน่แล้วครับตอนนี้ครับ ฝั่งโน้นเหลือ2แต้มนะครับฝั่งนี้เหลือแต้มเดียวครับ โอ้ต่อไปนะ จะเป็นนิกบางมดนะครับเตี้ยบางมดแล้วก็นิว พุทธบูชานะครับ เสกสรร ดูว่าเสกสรรกับใครครับหรือว่าเสกสรรคนเดียวครับ โอ้โหครับลูกนี้ครับ กี่โมงแล้วไก่แจ้ตอนนี้ จะปิดยังหรือว่าเลยเวลาได้
เลยได้
โอ้ยวิดีโอเจ้าเพิ่งไม่ได้ดอก
แล้วงู เหลือ ตายแล้ว
อ๋อ 3 ทุ่ม 10 นาทีแล้ว
ผมก็ไม่เคย เลยได้4 ทุ่มได้
นะครับ7-6ครับลูกเดียวเกม ไปไกลๆไปไกลๆล้นไหมหัวมาโอ้ยดีนะลูกมันพลิกเน็ตข้ามครับ ถ้าข้ามมาเลยนี่มีโอกาสโดนเกี่ยวครับเสกสรรนะลูกนี้ครับ ทักทาย FC ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เป็นวันอังคารนะครับผม ขออนุญาตให้แชร์ได้นะครับ FC แล้วก็ส่งดาวให้กำลังใจเพจได้โอ้ยโดนแง่งกลับมาครับโอ้เลียนแบบชาไต้หวันหรือเปล่าครับ ตีลงไปโดนเข่าโอ้โหลูกนี้ ตาลายและเสกสรรบอกว่าตาลายครับ เกมก็ยังรีบ เวลาก็ยิ่งบีบครับ เกมต่อไปก็ยังรออีก เก็บทุกเหลี่ยมครับเสิร์ฟขาขวานะครับไม่ให้เสิร์ฟซ้ายนะโอ้ยเสิร์ฟดีด้วยนะเนี่ย โอ้โหเหยียบลูกนี้ดีครับ ฝั่งนี้เสกสรรเสิร์ฟขาขวานะครับแล้วก็ข้ามเฉพาะหัวกลับไปเท่านั้นนะครับ6-7ครับ เกมที่8แต้มนะครับ FC ครับ คาราบาวเสิร์ฟมาขาขวาครับอยู่กลางแล้วครับลำบากนะครับข้าหัวถ้าอยู่กลางนี่ครับหยอดครับ โอ้โห ลูกนี้ ตั้งใจหยอดเลยนะครับ สนามสาทรนะครับ
7-6นะครับ
ไปครับเปิดหัวไว้ครับเจ้าคอปไหลเข้ามาขาขวาโดนเกี่ยวไหม ยังเกี่ยวไม่อยู่ครับลูกหนักหน่วงของพี่คาราบาวนะครับเวลาปาดครับ6-7ครับซิกโอ้ยดีครับลูกนี้ถ้าปล่อยนี้ลงเลยนะครับ โอ้เต็มเส้นครับ เฮ้ย
ลง
ลงไหมเหรอ
การให้ลง
กรรมการบอกว่าลงก็ดีนี่ ดีดีครับดีดีอยู่ดีดี ตาลูกปาดลูกก้อนหน่อยของเจ้าดีเจ้าพ่อทำข่อยเองดีอย่างมากเลยลูกก้อน ลงอันไหนประมาณคืบหนึ่งอ่ะ
เราเทียบกับลูกเดียวเกมนะครับ 7-8 100% นะครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ <laughs>
จัดบอกว่าลูกที่อะไรวะ เก่ง
งงเลยครับลูกทำหน้าเนี่ยนะครับเสกสรรงงไปหมดแล้วครับไม่รู้ไหนเป็นลูกไหนครับ เดี๋ยวถามเสกสรรกันนะครับเสกสรรนี่เจอกับน้องต้นฟุกนี่จะกล้าไหวไหมครับ
ไอ้โอ้ยติดเขาคาราบาวเกี่ยวไม่วนเลยครับ
เสิร์ฟไป โอ้ยังอยู่ครับเสกครับ
บอลทีมชาติเตะบอล
โอ้ลูกนี้ครับ
ครับเกี่ยวไม่ได้นะครับความดัน
ตาเดียวต้นฟุกว่ะ แม่นประการนะ
สูเด็กกันได้แต่ก่อน
แม่นบ่
โอ
ม้าที่บั
ยถามใครเนี่ย เจ้าถามใครเนี่ย
กนาวินสู่เสกสรรไหน บักเสกสรรนี่สู่นาวินไหน
แม่นติ น้าบอกอะไรเลย3-1 3-1 1-1
เอาครับยังไม่เกมนะครับ6-7 7-6อยู่นี่แหละครับ แต้มฝั่งนี้นะครับเหลือแต้มเดียวนะครับฝั่งโน้นเหลือ2แต้มนะครับเกมครับ 6-7 โอ้ยเกี่ยวได้มาไหมยังไงหัวไปทางไหน โอ้นี่ไม่แน่แล้วพี่ระบาวครับ เอาละครับเหลือลูกเดียวเกมนะครับผม เอาละครับคนละลูกครับ one more one more game พี่ระบาวได้เกมครับลำบากนะครับข้ามหัวนะครับ จับลูกแรกไม่เข้านี่ก็ ยังไงครับหลงหรือไม่หลง โอ้ยพอดีเลยครับพอดีเลยครับลูกยกครับ โอ้โห เอาแล้วครับเสิร์ฟขาขวาไม่ลงนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ สามน้ำไหน ต่อพี่เดี๋ยวตามไป ไม่แน่นะครับว่าไปสนามไหนอันนี้นะครับ เอาครับวันมอเกม เสกสรรนะครับลูกเดียวเกมนะครับ พี่คาราบาวบอกว่ายังไงก็ไม่เกมครับ ถามหา FC แล้วบอกว่าไม่เกมครับเอา ข้ามหัวไปยังไง1 2โอ้ยล้นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ เอ้ย โอ้ยลูกปาดออกประมาณคืบหนึ่งนี่แหละครับ โอ้โห
คาราบาวทะเลเหรอ
โอ้ยออกประมาณ3 วาเนี่ยลูกปาดเมื่อกี้
ใจว่าดี
โอเคนะขอบคุณครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับต้นฟุก ก้าเดียวครับพี่หนึ่งบางชันไหมครับ ไม่ครับไม่ครับหนึ่งบางชันข้ามให้แต่หัวแปรครับ เวทไม่ถึงหนึ่งบางชันแล้วครับน้องต้นฟุกครับผม หนึ่งข้ามให้แต่หัวแปรนะครับต้นฟุกข้ามฟรีวันนั้นคือว่าเจ้าต้นฟุกพลิกชนะนะครับ โดนเจ้าหนึ่งนำ3 แต้มหรือไงเนี่ยครับมาแซงชนะนะครับสำหรับน้องต้นฟุกครับ น่าชนะไป13-11หรือเปล่าครับหรือ13-10นี่แหละครับ ต้นฟุกชนะนะครับแต่ตะกร้อได้เบียดได้สูสีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเตะกันใหม่นี่ก็ลำบากนะครับเพราะว่าเจ้าหนึ่งดีเหลือเกินนะครับ FC รอชมเจ้าหนึ่งนะครับข้ามหัวให้เจ้าจีนนะครับเจ้าจีนข้ามเขียวนะครับ เขาจะลงเหลี่ยมกันวันเสาร์นี้ดูครับ แต่ตอนนี้ยังไม่โพสเลยนะครับถ้ามีโพสก็มีใส่เอาผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะกลับมาดูใหม่นะครับฝั่งเสกสรรกับเจ้าหนึ่งประทายนะครับฝั่งโน้นเป็นทีมงานพุทธบูชาครับ หนึ่งในนั้นมีเจ้านิกบางมดด้วยนะครับผมโอเคครับตัดคลิปกลับมาครับสวัสดีครับ